มาดูกุฏิพระนะครับของวัดกลางบ้านพระแก้วนะ ก็ทรงเป็นทรงไม้นะครับ เป็นบ้านทรงเรือนไทยตามที่เห็นยกสูงอยู่ที่ประมาณหนึ่งเมตรนะครับ ตามที่เห็น เป็นแบบนี้ หลังคานี่เป็นเมนทัลชีทครับ หรือที่เราเรียกว่าเป็นแบบสันไทยนั่นแหละนะครับ แต่ว่าทรงก็จะเป็นลอนนะ บริเวณด้านหน้า ตรงนี้จะเป็นวัดนะครับ พามาดูกุฏิ รูปแบบนะครับ เพื่อที่จะเป็นข้อมูลให้กับได้หลายคน อย่างเช่น อยากจะดูแบบเอาไว้สร้างเป็น ที่เรียกว่าเป็นแบบบ้านที่อยู่ในโคกหนองนาหรือสวนเกษตรอย่างนี้ครับ ถือว่าโอเคครับ มันก็เหมาะกับในเรื่องของการที่จะเป็นแบบบ้านที่อยู่ในโคกหนองนานะ มันจะมีชานระเบียงด้านบนในการที่เราจะไว้ นั่งพักผ่อนมันเย็นสบายๆ ฝั่งทางด้านนี้ครับ ด้านหลังจะเป็นแบบนี้ เป็นไม้ ไม่แน่ใจว่าเป็น บ้านนอกดาวหรือว่า ชาวบ้านได้ร่วมกันสร้างนะ แต่ก็พามาดูแบบนะครับ เป็นอย่างนี้ครับ เดินดูรอบๆ ความสูงอยู่ที่ประมาณเมตรกว่าๆนะ ประมาณเมตรยี่สิบถึงเมตรสามสิบโดยประมาณ เป็นแบบนี้ บริเวณระเบียงนั่งเล่น ลมพัดเย็นสบาย อย่างนี้ครับ หลังคา โอเคนะครับ พามาดู บ้านแบบบ้านนะ แบบบ้านก็สามารถที่จะเอาไปปรับประยุกต์ใช้ในรูปแบบของคำว่าโคกหนองนา หรือสวนเกษตรได้ครับ เนี่ยเป็นแบบนี้ มีหนึ่งห้องแล้วก็จะมีฝั่งทางด้านนู้น โอเคครับผม เป็นอย่างนี้